ความกวนเพิ่มขึ้นครับ เอามีใช้คำว่าเกรียนแล้วกัน คือ อย่างอย่างล่าสุดเลยครับเมื่อวานก็ไปไปไปกินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบกวนไปเรื่อยเกรียนไปเรื่อยแบบสมมติเดินอยู่ในห้างเลยครับเดิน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 เขาจะรีบเดินเร็วๆแต่ว่าเขาก็เดินชนเหมือนกับเดินชนเสาอะไรเงี้ยครับเสาในห้าง
สาธิตสาธิตเลย
เหมือนกับเดินพอมีเสาอยู่ใช่ไหมเขาเดินปึ้งเฮ้ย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 อย่างเงี้ยเขาก็ต่อยเสา
จะต่อยเสาอ่ะ
งง งงมาก
เอออย่างนี้น่ารักอ่ะ
ใช่ แล้วก็อย่างอย่างเด็ดเอาพี่ลองทำให้ดูครับ
สาธิตหน่อยสาธิตหน่อย
ลองดูพี่
ก็ เสาครับเป็นเสาปกติไม่มีอะไรครับก็
เอาสาวมากหรือสาวน้อยจ๊ะ
แล้วก็เดินไปกับน้องๆเรื่องเป็นเสา
อ่าเป็นเสา
เดินไปกับน้องๆแล้วไม่ได้ดูก็คุยกันอยู่ แล้วก็เดินไปอ่ะเราก็ไม่ได้เออเออชนพอชนเสร็จปุ๊บเฮ้ยเฮ้ย แล้วคนที่เดินอยู่ข้างหน้าเขาก็ตกใจแบบเฮ้ยมันเป็นอะไร เราก็แค่พยายามสร้างสีสันครับก็เรื่องผมมีไม่เยอะครับมีแค่นี้แหละครับ
อ่า
ไม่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 
ตัดบทเร็วมาก
พี่ฮันจะ go inter แล้ว
มีอีกครับ
มีอะไรอีกครับพี่แคน
จะ go inter แล้ว
เพราะว่าเมื่อวานเราไปกันสี่คนใช่ไหมครับไปกันสี่คนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยตั้งแต่หน้าร้านอาหารแล้วครับสมมุติว่าเราเราเดินไปอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคนที่อยู่แบบหน้าร้านอาหารคอยแนะนำเมนูอย่างเงี้ยครับ
ถูก ใช่
เดินมาเขาก็จะ แบบว่าสวัสดีครับใช่ป่ะครับ
ให้ให้
เออ
เออให้ให้ให้ เราก็เดินผ่านกันไปครับโอเคครับสักพักพี่ฮั่นหันมา
ให้
เออ
คือหัวจะติดพื้นนะไม่คือแบบว่า
หัวจะติดพื้นแล้วอะ
คือเหมือนเขาจำพี่ฮั่นได้ไงแล้วเขาก็สวัสดีครับก็เดินเดินไปพี่ฮั่นก็เดินผ่านไปแล้วด้วยนะ อ๋อสวัสดีครับ ลงไปต่ำมาก
เออ
ใหญ่มาก
ก็ ก็น่ารักไปอีกแบบส่วนโดมล่ะมีอะไรมาฝากบ้างครับ
ก็ จริงๆโดมเขาเป็นคนมีบุญเยอะครับ
ครับ
เขาบอกว่าคนมีบุญเยอะเนี่ยจะหลับได้ทุกที่ จะนอนหลับง่าย ถ้าตะกี้ใครที่ถ่ายรูปลองไปดูรูปนะครับอาจจะสังเกตเห็นเมื่อกี้เขามีแบบ บนเวทีเลยก็ เรื่องเล่ามันก็มีอยู่ว่าจริงๆมันไม่ได้อะไรมากมายครับคือ ด้วยปกติที่เราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยจะเห็นบ่อยไม่ว่าจะไปไหนโดมก็จะนอนจะจะหลับอะไรเงี้ยฮะกินนอนชีวิตก็ปกติกินแค่กินนอน
นี่คน ทำไมมีแค่นั้นอ่ะพี่
เป็นอะไรหรือเปล่า
มีแต่กินกับนอนอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ถ้าไม่รวมทำงานก็กินนอนกินนอนก็นี่คือชีวิตเขานะครับกลับไปถึงบ้านก็
อืม
ก็กินแล้วก็นอนน้ำก็ไม่ต้องอาบช่างมันแล้วก็ตื่นมาอีกวันก็ล้างหน้ากินนอนอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นปกตินี่ก็แค่อยากจะบอกถึงชีวิตประจำวันนะครับ
ดูเยอะนะดูดูภารกิจเยอะมากกินกับน้อง
ใช่ครับอันนี้คือเรื่องของโดมก็น้องเขาไม่ค่อยมีอะไรที่พิเศษสักเท่าไหร่ครับ
โดมเธอต้องแก้ข่าวนะเธอไม่อาบน้ำจริงเหรอ
ไม่
ไม่ครับคือมันก็มีมีบางวันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมีบางวัน
แต่ มีบางวันที่อาบน้ำบ้าง
ใช่ ประมาณนั้น
แต่เขาชอบโชว์เซ็กซี่นะครับชอบโชว์เซ็กซี่เวลาอยู่ในบ้าน
ไม่ใช่
ยังไงครับ
สุด ก็ก็จะชอบถอดเสื้อ
อ่า
เดิน ใช่ถอดเสื้อแล้วก็จะเดินดึงดึงดึง
ใส่ก็จะตัวสีขาวนะใส่ก็จะตัวสีขาว
เช็ดตัวสีขาวสั้นๆ
แล้วก็แล้วก็คาดข้างบนด้วยนะไม่ใช่คาดข้างล่าง
ไม่ใช่
แล้วพอแกงส้มเดินเข้ามาก็ต้องบอกว่าโอ้กอด อ่ะให้ทุกคนพูด